กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่อง ทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ ลาว เซ็นสัญญาจะตั้งธนาคารคำนะ <laughs> ธนาคารคำแล้วก็ผมเองก็พยายามไปหาความรู้นะ ในแนวคิดของแต่ละคน ก็ไปดูน้องบีมาบ้าง แล้วพยายามดูหลายๆแหล่งนะ แล้วสิ่งที่เห็น ใกล้เคียงกันตอนนี้ก็คือ เหมือนเลยนะเหมือนวันที่26ที่จำได้เลยนะ26เดือนที่แล้วนะที่ มีการเทขายเงิน แล้วก็เทขายคำในวันต่อมานะ เทขายเงินเทขายคำนั่นก็คือข่าวลือที่ว่า เงินบาทไทย จะไม่มีค่าแล้วจะแลกได้ 250,000 กีบต่อ 1,000 บาทไทยนะแล้วก็ ตุ๊บบ่อก็มาเสริมนะที่ ราคาทองคำจะลงมาอยู่ที่6 ล้านกีบ บ้าง5 ล้านกีบบ้างทั้งที่ในขณะนั้นเนี่ยมันราคา 3,100 ล้านนะ ก็คือ31 ล้านกีบนั่นเองนะ มันจะลงมาเหลือ 5-6 มันทำให้คนนี่แห่ไปขายทองกันเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เทขายเงินบาทกันสนั่นอยู่ในแอปธนาคารนะครับ อันนี้เนี่ยเหมือนกับปรากฏการณ์นั้นจะกลับมาอีกแล้วนะ มีการตั้งธนาคารทองคำ แต่ตั้งวันไหนไม่รู้นะมีการเซ็นสัญญากันเรียบร้อยระหว่าง เอกชนกับทาง รัฐบาลลาวร่วมมือกันตั้งธนาคารทองคำส่วนบ้านเขาเรียกธนาคารคำนะ <laughs> ผมนี่ติดทองคำนะ ทีนี้ ที่เท่าที่มองในตอนนี้ก็คือมีช่องของ YouTube โดยเฉพาะ ตัวที่คนมองมากๆก็คือ Time of Share หรือใครที่ผมเอามาบ่อยๆนะ ตอนเงินลงก็บอกว่าเงินบาทนี้แลกที่ไหนก็ไม่มีคนเอานะแล้วก็ไม่มีใครเอานี่คำพูดแบบนี้นี่สวยมากเลยนะตอนนี้มาแล้ว ลาวมีทองคำ ประมาณ500 ตันถึง 1,000 ตัน นะ มาทำ ในลาวก็มีการมาขุดทำเหมืองทำอะไร บังเอิญผมก็ดูไปเยอะนะดูไปส่วนมากบริษัทที่มาขุดแร่นี่ในลาวนี่ไม่ว่าบริษัท ขุดแร่นั้นจะเป็นแร่อะไรก็ตามนะ ที่เขามา 2-3 ตัวที่มีการ ทำอยู่ในคลิปต่างๆนะ ซึ่งเราก็เห็นอยู่ในคลิปเยอะนะ ในสายของลาวเองเนี่ย ส่วนมากก็คือรัฐบาลลงทุนที่ 10% นอกนั้นเอกชนต่างประเทศลงทุนถึง 90% บางอย่างนี่ไปที่บริษัทออสเตรเลีย แต่ผู้ถือหุ้นก็คือจีนนั่นเองนะ <laughs> ชื่อบริษัทออสเตรเลียนะ แต่ว่าผู้ถือหุ้นในบริษัทหุ้นใหญ่ก็คือจีนนะ ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนของจีน อันนี้เนี่ยเราพูดถึงว่าพยายามที่จะสร้างภาพว่าลาวมีทองคำเยอะ อย่างนั้นใช่ไหม เพื่ออะไร คำว่าเยอะเนี่ย โอ้ เป็นพันๆ ตันนี่ จะเอามาไว้ธนาคารนี้เป็นตัวดูดทองคำเหรอ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ แต่เข้าใจว่าตอนนี้กำลังระดมว่าลาวนี่ โอ้โห เป็นอันดับ 3 ของอาเซียนนะ <laughs> ก็พยายามพูดไป พูดอะไรก็ได้นะ ไม่มีปัญหา แต่วันนี้นี่ผมมาทำคลิปก็เหมือนกับมาขอความรู้จากท่านผู้ชมด้วย เพราะว่ามันใหม่นะ เกิดมายังไม่เคยเห็นเลยนะ ธนาคารคำ เห็นแต่โรงรับจำนำ จำนำทองคำนะ <laughs> แต่ธนาคารเนี่ยทำยังไงอะ ฝากถอนทองคำ เราฝากเงิน ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกสิกรอะไร เราฝากเงินเนาะ เราฝากเงินไปแบงค์ 50 แบงค์ 100 เก่าบ้างใหม่บ้าง ฝากไป เวลาไปเบิก มันก็ได้ เราเบิก ส่วนมากมันจะได้ เอาเบิก 5,000 มันก็จะได้แบงค์พันมา มันไม่ได้แบงค์ตัวเดิมนะ มันไม่เหมือนจำนำ จำนำนี่เราเอาทองของเรานี่เขาจะไปเก็บไว้ เวลาเราไปไถ่มาเนาะ ไถ่มาจากโรงรับจำนำ เราก็จะได้ทองตัวเดิมของเรานะ มันแปลกนะ ธนาคารกับโรงรับจำนำมันไม่เหมือนกัน ทีนี้พอมาถึงธนาคารคำ ธนาคารคำกำลังปูมาว่าประเทศลาวมีคำเยอะแยะ แล้วก็เดี๋ยวประเด็นใหม่ค่อยพูด สมมุติผมไปฝากธนาคารคำนะ ผมมีสร้อยคอทองคำ 10 บาท ไปฝาก ฝากธนาคาร ปกติ ถ้าฝากเงินธนาคารเงินเนี่ย ธนาคารต่างๆ เป็นฝากเงิน ก็จะได้ดอกเบี้ย ว่าฝากนานเท่าไหร่ เงินนั้นก็ไป เงินตัวเดิมไม่ได้กลับมาผมหรอก แต่ปัญหาคำล่ะ คำคือฝากสร้อยคอทองคำรูปพรรณ ฝากไป เวลามาเบิกนะ 1 ปี ผมฝากประจำนะ 1 ปี ได้ดอกเบี้ยเป็นเงินเท่าไหร่ หรือจะเป็นคำ <laughs> จะเป็นคำได้อีกมิลหนึ่งเหรอ แล้วเป็นเงินหรือเปล่า เป็นเงินก็ได้นะ แต่ฝากไว้ คนก็จะแห่มาฝาก เพราะอะไร การฝาก การที่เอาทองคำเพชรนิลจินดาไว้ฝากธนาคารไว้นี่ โดยเช่าตู้นิรภัยของธนาคารเก็บไว้เนี่ย เราต้องเสียค่าดูแลนะครับ แต่ถ้าธนาคารเปิดมา มาฝาก โอ้โห ไม่ได้เสีย ได้ดอกเบี้ยด้วยซ้ำไป อย่างนี้ใช่ไหม หรือว่าเรารับฝากให้ท่านเอามาฝาก ไม่ได้ดอกเบี้ย หรือได้ดอกเบี้ยไม่ได้ต่างกันนะครับ ได้ดอกเบี้ยหรือไม่ได้ดอกเบี้ย ปัญหาคือผมจะได้ทองตัวเดิมไหม หรือได้อะไร ถ้าได้ทองตัวเดิมมาอ่ะธนาคารจะได้อะไรเป็นประโยชน์ เอาทองผมไปตึงไว้ว่า ประเทศลาวมีทองอยู่ในคลังหลวงเท่านั้นเท่านี้ จากการฝากคลังของฝากทองคำของราษฎร มันจริงเหรอ ไม่มีประเทศไหนเขาทำนะครับ เอาเงินฝากหรือเอาทองคำฝากของประชาชนเนี่ย มันไปเป็นทองคำของเขาเรียกว่าอะไรทองคำที่จะค้ำประกันเงินน่ะไทยอ่ะมีหลายคนพูดมาถึงไทย ไทยในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง ที่มันแผ่มานี่ หลวงตามหาบัวนี่ เปิดรับบริจาคทองคำเพื่อเอาไว้ในคลังหลวงไอ้นั่นเขาบริจาคนะครับ เขาไม่ใช่ฝากนะครับ ให้เลย ซึ่งได้เป็นรถ10ล้อนะครับ ได้ประมาณ 13 ตันหรือเปล่านะ <laughs> พูดได้เยอะมากเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไทยมีเท่าไหร่นะ 880 กว่าตันใช่ไหมอันดับอยู่อันดับหนึ่ง800 กว่าตันหลวงตามหาบัวหาเข้าในตอนนั้นประมาณ 10 กว่าตัน พวกเราถ้าเป็นคนไทยฟังเนี่ย เม้นมาหน่อยนะว่าตอนนั้นนี่ผมจำคร่าวๆคือผมจำว่าเป็น10 ล้อเชียวเหรอเนี่ยประมาณนี้นะ นั่นพวกเรานี่บริจาคกันนะครับ ผมไม่ได้บริจาคเขาหรอก แต่คนมีจิตศรัทธาเยอะช่วยประเทศชาติเยอะ แต่ของเรามาในรูปแบบธนาคารให้ฝาก เอ้า ให้ฝากนี่คือฝากไว้จะเอาคืนอยู่นะ ไม่ได้ให้เลยเหมือนหลวงตานะ แล้วมันจะเป็นเงินคงคลังเป็นทองในคลังประเทศได้เหรอเพื่อค้ำประกันการพิมพ์เงิน มันได้เหรอ มันคนละอย่างกันนะอันนั้นมันเป็นของรัฐเลย แต่เนี่ยธนาคารนี่คืออะไร เจ้าทองที่ฝากนี่เป็นของรัฐเหรอ เอาไว้เรียกฝากเหรอ เรียกให้นี่แบบนี้ ใช่ไหม ปัญหานี้ขอคำตอบนะ ใครรู้บอกหน่อย ใช่ไหมแบบนี้ ไม่ได้คืนใช่ไหม ถ้าได้คืนคืนเป็นเงินเหรอ หรือเป็นทองตัวเดิม ถ้าเป็นทองตัวเดิมโอรัฐเอาไปไม่ได้หรอกแบบนั้น มันนั่นไม่ลงรับจำนำส่วนมากก็คือเราฝากเงินไปไม่ได้เงินใบเก่ามานะครับ มันได้เงินใบใหม่มา แล้วก็เงินที่เราฝากไปไม่ได้เป็นทุนสำรองของประเทศนะครับ มันเป็นทุนหมุนเวียนของธนาคาร ทีนี้ฝากทองล่ะ ในธนาคารทองไปเป็นทุนสำรองของประเทศเหรอ ถ้าได้แบบนั้น แล้วตอนผมถอนได้ทองตัวเดิมไหม ผมนี่ลายจี้มังกรแบบสวยเลยนะ ไปฝาก พอผมไม่ถอนได้เป็นทองคำแท่งอย่างนี้เหรอ ยอมไหม ทองรูปพรรณนี่ไปฝาก คือไปขายนี่จะได้ราคาต่ำ แต่ฉันชอบลายนี้ ฉันอยากได้ลายนี้กลับมา แล้วส่วนมากคนซื้อทองมาเขาเอามาทำไม เอามาใส่อวดกันครับ ถ้าซื้อมาแล้วไปฝากธนาคารไว้ ไม่มีใครเห็นหน้าทองเราเลยเนี่ย มันจะถูก เขาเรียกว่า มันจะถูกจุดมุ่งหมายที่เราซื้อทองไหม หรือว่าทองคำบางคนในลาวนี่มีเงินเยอะแยะ เหมือนอะไร <laughs> อธิบดีกรมสรรพสามิตของไทยถูกยึดทองไปกี่ร้อย กี่บาท ไม่รู้ 800 กว่าบาทหรือเปล่านะ จำไม่ได้แล้วนะ คือทุจริต เนี่ย ทองของลาวนี่ ที่ระดมกันไปฝาก มีธนาคารทองมานี่ เพื่อที่จะเป็นทุนสำรองของประเทศ ฝากนะครับ ไม่ใช่ให้ มันจะเป็นทุนได้ไงอ่ะ แล้วปัญหาคุณคืนทองเขายังไงอ่ะ ไปฝากทองลายมังกรกลับมาเป็นทองแท่ง เอ้า ตัวนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเอกชน ผมไปฝากลายมังกร 10 บาท กลับมาเป็นทองแท่ง 10 บาท หรือรูปลายอื่น 10 บาทนี่ แต่เป็นทองใหม่ก็พอรับได้ ปัญหานี่ ธนาคารจะเจ๊งไหม ธนาคารจะเจ๊งไหม อยู่รอดปลอดภัยไหมธนาคารเนี่ย เมื่อฝากแล้วคืนทอง อย่าลืมนะครับ เอาทองไปไว้นี่ ใครเอาทองไปไว้นี่ เมื่อกี้ใครซื้อทอง แล้วมาขายทองปลายปี ได้กำไรบาทละหมื่นกว่าเลยนะ เพราะจาก 32,000 เนี่ยนี่ 40,000 เกือบ 42,000 เห็นไหม ธนาคารจะรับไหวเหรอ อันนั้นมันดอกเบี้ยประมาณ 30% นะ <laughs> จะรับไหวเหรอ เงินฝากผมฝากกันทุกวันนี้ ได้ปีหนึ่งไม่ถึง 5% นะครับ ไอ้นี่ 30% ธนาคารจะไม่เจ๊งเหรอ นี่เท่ากับพนันทองแล้วนะเนี่ย เท่ากับถือทองเอาไว้ ทองมันขึ้นตลอดนะครับ มันไม่มีลงนะ ทองมันขึ้นตลอดเพราะอะไร เพราะอัตราเงินมันเฟ้อ เพราะอัตราเงินค่าเงินมันลดลง มันเลยขึ้นตลอด มาเทียบใส่เงิน เงินอะไรก็ตามทุกอันมันลง มันลงพร้อมๆ กันหมด เงินดอลลาร์ก็ลง เมื่อเทียบกับทองคำ เมื่อเอามาเทียบกับทองคำ เงินทุกสกุลจะลงราคาตลอด เพราะราคาทองจะพุ่งขึ้นอยู่ตลอด เพราะสินทรัพย์นี้มันมั่นคง ทีนี้เราไปเก็บของที่มันราคาขึ้นอยู่ตลอดไว้ ธนาคารเก็บไว้นะ มันจะไม่เจ๊งเหรอ เนี่ย พวกเราคุยกันมาหน่อย เม้นมาหน่อย ไอ้ทองคำ ธนาคารคำนี่มันเป็นไปได้เหรอ ผมเพิ่งเห็นนะ เกิดมาอายุ 60 กว่าเลยนะ ยังไม่เคยเห็นประเทศไหนเปิดธนาคารเป็นธนาคารคำนะ แต่ทุนสำรองที่เก็บไว้ที่ธนาคาร ธนาคาร กลางของประเทศต่างๆเป็นทุนสำรองเป็นทองคำนะเข้าใจได้อันนั้นมันเงินรัฐบาลซื้อมา เขาเอาทองคำมาเพื่อจะพิมพ์แบงค์ให้มันได้เท่ากับราคาทองคำที่ประกันไว้ แบงก์ก็คือกระดาษ เหล่านี้นี่ รับประกันไว้ว่าคุณใช้ไปยังไงก็ได้พอคุณใช้ขี้เกียจใช้แล้วคุณเอามาขายมันได้ราคาทองคำตัวนี้ ทุนสำรองที่เอาไว้นี่มีแต่ขึ้นเพราะอะไรราคาทองคำมันขึ้น เงินคุณใช้ไปใช้มามันก็อ่อนลง เขาถึงใช้นิยมใช้ทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งที่จะใช้ พิมพ์เงินเนี่ย ส่วนมากแต่ก่อนก็ผูกกับดอลลาร์เอาดอลลาร์เก็บไว้ เก็บพันธบัตรดอลลาร์ไว้แล้วพิมพ์เงินเข้ามาเท่ากับธนบัตรเหล่านี้ก็ประกันว่าเงินที่คุณใช้ไปนี้จะกลับมาแลกดอลลาร์ได้ เท่าที่เราประกันไว้ก็คือเราเก็บไว้ ส่วนมากตอนนี้หันกลับมาใช้ทองหมดแล้วจีนก็เหมือนกัน เทดอลลาร์ออกมาใช้ทองเป็นการประกันเงินที่เขาพิมพ์ออกมาใช้ ผมงงนะว่า ธนาคารทอง มันของชาวบ้าน มันจะไปเป็นของรัฐไปไว้ค้ำประกันเงินได้ไหม ถ้าได้แล้วเขาถอนไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ฝากแล้วถอนธนาคารจะเจ๊งขนาดไหน <laughs> เพราะว่าทองมันขึ้นทุกวัน มันขึ้นตลอดนะครับถ้างบเป็นปีปีนี่มันขึ้นมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย ธนาคารจะไปหาเงินที่ไหนอุดราคาค่าส่วนต่างระหว่างทองที่มันขึ้น จะไปปล่อยดอกเบี้ยที่ไหนอ่ะ จะทำยังไง ถ้าเก็บไว้เฉยๆเป็นดุ้นเลย คุณฝากมา20 บาทผมก็เก็บมาให้คุณ20 บาท ไม่มีรายได้ จริงเขายอมรับทองว่าเขาฝากเท่านี้แหละเขาเอามาเท่านี้แหละเขาจะฝากคุณไหมฝากครับเพราะว่าไปเก็บไว้ใน ธนาคารเขาต้องเสียค่าดูแลรักษาฝากกับคุณไว้นี่ผมมาเบิกไปใช้เมื่อไหร่ก็ได้เพียงแต่ว่าลายมันอาจจะไม่ใช่อันเดียวกัน ว่าอยากจะตามดูนะธนาคารคำนี่มันจะไปได้ยังไงมันจะมีผลประกอบการยังไง ใครพอมีความรู้นี่อธิบายให้ผมฟังหน่อย ว่ามันเป็นยังไงไปดูช่องน้องบีมาก็บอกว่าอย่าไปฝากอย่าไปฝาก <laughs> คือเตือนว่ามีแต่กลัวขาดทุนก็คือไอ้เรื่องขาดทุนเนี่ย ธนาคารมันจะขาดทุนเราจะขาดทุนก็คือธนาคารมันเจ๊งเราฝากไปแล้วเราไม่ได้ทองคืนกรณีนี้ที่เราจะขาดทุนโอเคครับวันนี้เหมือนกับขอคำปรึกษานะไม่ใช่ว่าเอาคลิปเอาความรู้มาให้พวกเราฟังมันเป็นเรื่องใหม่ ก็ เราคุยกันก็แล้วกันว่ามันเป็นยังไงผมก็จะพยายามอ่านเม้นต์นะครับ ขอบคุณครับ